สวัสดีค่ะ วันนี้ Arisa จะพามาทำเมนูต้มจืดผักกาดดองใส่มะระ บอกเลยว่าต้มจืดจานนี้หอมอร่อยรสชาติกลมกล่อมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากทำมะระกันก่อนเลยนะคะ Arisa จะเอามะระ1ลูกใหญ่ๆนะ ไปหั่นแล้วก็เอาไส้ในออกนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ตามขั้นตอนนี้เลยค่ะ เอาเกลือใส่ลงไปเยอะๆเลย ใส่ลงไปสัก 2-3 ช้อนต่อชิ้นนะคะ แล้วก็ถูเขาเลยค่ะ ถูจน คราบสีขาวๆข้างในหายไปนะคะ เขาก็จะเป็นสีนี้ขึ้นมาแทนเลย พอถูจนหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยว Arisa จะเอาเขาไปหั่นเป็นชิ้นนะคะ ก็เพื่อนๆสามารถหั่นเป็นชิ้นตามใจชอบได้เลยค่ะ พอหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วเดี๋ยว Arisa จะเอาเขาไปล้างในน้ำสะอาดสัก 2-3 น้ำนะคะ แค่นี้ทำแค่นี้จริงๆค่ะ มะระของเราก็จะไม่ขมแล้วนะ นี่คือเคล็ดลับของ Arisa วันนี้นะคะ ที่จะนำเสนอเลย บอกเลยว่าสูตรนี้ดีมากเลยค่ะ มะระไม่ขมเลย ลองทำกันดูนะคะ เดี๋ยวเราล้างสัก 2-3 น้ำนะ แล้วก็เดี๋ยวจะพักเขาไว้ก่อนค่ะ จากนั้นนะ เดี๋ยวเราจะตั้งน้ำนะคะ แล้วก็ใช้ไฟกลางค่ะ ต้มด้วยไฟกลางนะ ตามด้วยเกลือค่ะ แล้วก็ซุปก้อนนะคะ 1 ก้อน ตามด้วยรากผักชีค่ะ แล้วก็กระเทียมบุบนะ จากนั้นเนี่ยก็จะปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็พริกไทยป่น แล้วก็คนเขาให้เข้ากันนะคะ คนจนทุกอย่างเข้ากันเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะปรุงเพิ่มด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ พอใส่ซีอิ๊วขาวแล้วเนี่ย Arisa จะใส่เป็นไก่ลงไปนะ เป็นไก่ปีกไก่บนนะคะ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเป็นใช้เป็นส่วนอื่นก็ได้นะ แล้วก็ใส่ผักกาดดองลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้นี่ Arisa จะไม่คนเลยนะคะ จะแค่จุ่มๆเขาให้โดนน้ำหรือว่าจมลงไปในน้ำแค่นั้นเอง เดี๋ยวเราจะต้มด้วยไฟกลางค่อนอ่อน 20 นาทีค่ะ ระหว่างนั้นเนี่ย Arisa ก็จะช้อนฟองออกเรื่อยๆเลยนะคะ เขาก็จะมีฟองออกมาเรื่อยๆนะ ก็ ช้อนจนกว่าเขาจะครบเวลาค่ะ ก็ครบเวลาแล้วนะคะ ประมาณ 20 นาที ไก่ของเราเนี่ยก็จะลอยขึ้นมาแล้วนะ เราก็จะต้มเขาต่อนะคะ แต่ก่อนที่จะต้มเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่มะระลงไปค่ะ ใส่มะระที่เราล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะ ใส่ลงไป ไม่คนนะคะ ขอย้ำแค่ให้เขาจมน้ำซุปลงไปแค่นั้นก็พอกดกดพอค่ะ จากนั้นเราจะต้มต่อนะคะด้วยไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ 40 นาที ก็เช่นเคยค่ะ เหมือนเดิมเลย ช้อนฟองออกเรื่อยๆ ระหว่างที่เรารอนะคะ บอกเลยว่าสูตรนี้เนี่ยมะระไม่ขม แล้วก็อร่อยกลมกล่อมมากเลยค่ะ พอครบเวลา 40 นาทีก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ ก็มะระเขาก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สุกแล้วทุกอย่างสุกเปื่อยกำลังดีค่ะ บอกเลยว่าต้มผักกาดดองใส่มะระหม้อนี้หอมอร่อย แล้วก็ไม่ขมเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมตักเสิร์ฟกันนะ ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้เลย ก็มะระกับผักกาดดองก็เปื่อยกำลังดีค่ะ ไก่กำลังกินเลยนะคะ น้ำซุปนี่สีสวยมาก หอมมากเลยค่ะตอนนี้ ได้ข้าวร้อนๆสักถ้วยนะคะ บอกเลยว่าฟินเวอร์ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ต้มผักกาดดองใส่มะระของเรา นุ่มหอมอร่อยกำลังดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่กันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย